จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในนัดแรกวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบหก ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ซึ่งไทยค่ะพบกับบราซิลค่ะ ผลปรากฏว่าทีมสาวไทยนะคะ ต้านทานความแข็งแกร่งของบราซิลไว้ไม่อยู่ค่ะ แพ้ไป สาม เซตรวด วันแรกของการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบหก รอบชิงชนะเลิศที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก บรรยากาศก่อนเริ่มเกมการแข่งขัน แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเดินทางมารอเข้าสนามกันอย่างเนืองแน่น แม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายลงมาอย่างไม่ขาดสาย โดยประตูเปิดในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีให้แฟนๆกีฬาได้เข้าชมภายในสนาม สำหรับคู่เปิดสนามนั้นเป็นการพบกันระหว่างในกลุ่ม เจ สหรัฐอเมริกามือหนึ่งของโลก พบกับเนเธอร์แลนด์มืออันดับที่ สิบสี่ ของโลก ผลปรากฏว่าแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอเมริกายังคงรักษามาตรฐานและเกมการรุกได้ดีอย่างต่อเนื่อง เอาชนะไปได้ สาม เซตรวด สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นการเจอกันในกลุ่ม เค ระหว่างทีมชาติไทย เจ้าบ้านอันดับที่ สิบสาม ของโลก พบกับบราซิล อันดับที่ สาม ของโลก ซึ่งเมื่อนักกีฬาของไทยถึงสนามเหล่าบรรดาแฟนคลับมาให้การต้อนรับส่งกำลังแรงเชียร์ก่อนลงสนาม สำหรับผู้เล่น หก คนแรกของทีมชาติไทย นำโดยปลื้มจิตถินขาว กัปตันทีม วิลาวันอภิญญพงศ์ มลิกากันทอง อนุมาสิทธิรักษ์ ทัดดาวนึกแจ้ง พรพันธ์เกิดปราด และวรรณาบัวแก้วเป็นตัวรับอิสระ ส่วนบราซิลนำทีมโดยเฟการาย และชิราคาสโตร เกมการแข่งขันในเซตแรกทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสนุก โดยลูกยางสาวไทยไล่ตามมาตีเสมอได้ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม คะแนน และยื้อจนถึงเซตพอยต์ โดยเป็นสาวแซมบ้าที่เล่นได้ดีแบบเฉียบขาดกว่า เอาชนะไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สำหรับบรรยากาศด้านนอกสนามนั้น เรียกได้ว่าสนุกสนานไม่แพ้กับภายในอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เนื่องจากได้มีการจัดให้มีแฟนโซนสำหรับผู้ที่ไม่มีตั๋วเข้าชม ได้ชมเกมการแข่งขันไปพร้อมๆกับการแข่งขันด้านในสนาม
สนุกดีค่ะ สนุกดี ก็ไม่แพ้ไม่แพ้ข้างในค่ะ ถึงไม่ได้ตั๋วเข้าไปก็ไม่เป็นไรอ่ะฮะให้กำลังใจข้างนอกก็ดีเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสเข้าไปเชียร์ข้างในสนามนะครับ แต่เราอยู่ด้านนอกก็ส่งกำลังใจไปเชียร์ให้ทีมชาติไทยเต็มที่ครับ
เกมยังคงเป็นสาวบราซิลที่เปิดเกมรุกจากบอลหัวเสาที่หนักหน่วงกว่า เอาชนะไปได้ ทำให้จบการแข่งขัน บราซิลชนะทีมชาติไทยไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด เก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ
ก็ในช่วงแรกๆหนูว่าเราก็ทำได้ดีนะคะ เพราะว่าเราสามารถ ตีตื้นเขาเขามาได้ถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบหกแต่ในช่วงหลังๆ ถึงเราจะแพ้ห่างแต่แต่ละแต้มที่เขาได้ไปก็ไม่ได้มาง่ายๆ เราก็แบบเล่นเต็มที่เขาก็เต็มที่หนูว่าสูสีก็ ก็คนดูก็น่าจะชอบนะคะวันนี้ค่ะ
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับรัสเซียในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา